สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้ก็เช้าวันจันทร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ ไม่ได้ลงคลิปครึ่งเดือนครับ เนื่องจากติดภารกิจหลายอย่างครับ ทำนู่นทำนี่ อาชีพของผมก็เกษตรกรแล้วก็ค้าขายไปในตัวครับ ก็วันนี้ว่างๆหลังจากฝนตกไป 2 วัน 2 วันเต็มๆครับฟ้าปิด วันนี้ก็แดดออกเนาะ แดดออกก็พาเพื่อนๆมาชมครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ พาเพื่อนๆมาชมต้นทุเรียนต้นนี้ เสียบข้าง 2 ปีกับ 5 เดือน 2 ปีกับ 5 เดือนต้นใหญ่มากเลยครับ เดี๋ยวพาไปดูลำต้นมันฮะ เนี่ยครับ ผมแต่งกิ่งด้านล่างเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ข้างบนยังไม่ได้แต่งเนาะ เดี๋ยวให้แรงๆสักหน่อยก่อนครับ เดี๋ยวผมจะมาแต่งแล้วก็ทำการเสริมขาให้มันอีกทีหนึ่ง เนี่ยครับ ก็โอเคอยู่ ถึงอยู่ อันนี้คือแผลที่ไฟท็อปลงครับ ผมก็ใช้ไคโตเดอร์มาผสมกับมูลขี้ไก่ครับ ป้ายเข้าไปก็หายแล้วเนาะ ปัญหามันคือ ผมปลูกระยะที่มันชิดเกินจากต้นใหญ่นี้ ต้นประมาณ 5 ปีกับต้น 2 ปีกว่าๆเนาะ 2 ปี 5 เดือน ถึงคิวที่มันชนกันแล้วครับ นะครับ ปลายกิ่งมันชนกันแล้ว เราก็ต้องบริหารจัดการกิ่งให้แสงมันลงได้ถึงลำต้นเนาะ ก็ไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวก็พยายามซอยกิ่งที่มันชนกันออก ต้นใหญ่ประมาณนี้แล้วครับ สูงก็ถ้าไม่ตัดยอดไปก็ 4 เมตรกว่าแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 4 เมตรครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นใหญ่กันครับ ต้นนี้มันออกดอกครับ เนื่องจากอายุมันได้เนาะประมาณ 5 ปี ดอกก็ระยะนี้แล้ว แต่ว่าดอกของมันไม่เต็มต้นครับ เนื่องจากสภาวะอากาศที่มันชื้น บวกกับพื้นที่ตรงบริเวณนี้มันชื้นครับ เดี๋ยวคาดว่าปีหน้านี้ จะทำการซอยกิ่งให้มันน้อยลงครับ อาจจะเหตุผลที่ว่ามันกิ่งมันเยอะไป แล้วก็แดดลงไม่ถึงลำต้นครับพาไปเดินดูทั่วๆเนาะแดดดอกก็ประมาณนี้แล้วครับ ดอก อยู่ในระยะดอกจะหอมแล้วครับ เป็นปีแรกที่มันออกดอกครับ ก็ได้ประมาณนี้ดอกจะไม่พอต้นเท่าไหร่ แต่จะลองไว้ดูครับ ให้มันติดสัก 4-5 ลูกก็ยังดีอยู่ นะครับใบก็ประมาณนี้แล้วใบ หลังจากมันเริ่ม แก่ เลยเพสลาดมาแล้วครับใบเริ่มแก่แล้วครับใบเริ่มเขียวเข้มแล้วครับ ก็อยู่ที่ช่วงจังหวะใบของมัน ว่ามันจะตรงกับช่วงที่มันระยะผลขนาดไหน คาดว่าน่าจะโอเคครับ เพราะใบระยะนี้ ครับ หันมาดูอีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ที่ผมบอกว่ามัน ออกดอกซีกเดียวครับเนื่องจากกิ่งประธานมันมี2กิ่ง กิ่งนู้นมันจะอยู่ทางทิศตะวันตกนะฮะ ทางนี้มันจะเจอแดดเต็มๆฝั่งที่เจอแดดครับ เนี่ยครับดอกก็ประมาณนี้แล้ว ผมก็ทำการแต่งดอกไปแล้วครับให้มันอยู่ในระยะที่ห่างกันพอสมควร เพื่อไม่ให้มันใช้พลังงานมากเกินไปในช่วงที่มัน ขึ้นลูก หลังจากแดดออกมาก็ น่าจะโอเคฮะ เพราะว่ามันจะตรงกับช่วงที่มันจะบานพอดี เนี่ยครับอาจจะมากไปสักหน่อยดอก เดี๋ยวก็ต้องแต่งอีกสักรอบครับ ไอ้ดอกที่มันชิดกับลำต้น ผมก็ออกแล้วครับประมาณ30 เซน เนี่ยครับพื้นที่ตรงนี้ซึ่งถ้ามันติดลูกขึ้นมา การพัฒนาการของผลมันจะช้าครับ มันจะ ช่วงปลายนี้จะได้รับ สารอาหารที่ เร็วกว่า ดอกก็ประมาณนี้แล้วเนาะ ส่วนต้นนี้ อายุเท่ากันครับ5 ปี แต่ปีนี้น่าเสียดายครับที่มันไม่ออกดอก เนื่องจาก บ้าใบครับ บ้าใบความชื้นสูง มันทำให้มีการแตกแต่กิ่งแขนงครับ ก็คาดว่าเหมือนกันครับจะมีการตัดแต่งกิ่งครั้งยิ่งใหญ่ เพื่อให้ลด กิ่งที่ไว้ลูกให้น้อยลงครับ เพื่อให้แสงมันลงถึงลำต้นและกิ่ง ให้มีการสะสมอาหารที่ มากขึ้นครับ โอเคครับคลิปนี้ ก็คิดถึงเพื่อนๆครับไม่ได้ลงคลิปซะนาน ฝากเพื่อนๆมาชมต้นทุเรียน ที่มันปลูกระยะที่มันชิดกันครับห่างก็ประมาณ4 เมตรเนาะจากต้นนู้นมาต้นนี้ ดูครับเพื่อนๆ กิ่งมันก็ใหญ่มาก ต้นใหญ่ครับ คาดว่าปีหน้า 3 ปีกว่าๆน่าจะพอเห็นดอกมั้งเนาะ ดูกิ่งครับเพื่อนๆ กิ่งมันก็ใหญ่ ประมาณนี้แล้ว โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมครับ คลิปนี้ขอบคุณมากครับ